ป๊าด เพื่อนๆ เฮามาแอ่วถนนคนเดินยามเมื่อคืนของเนาะเพื่อนเนาะ ป๊าดโธ่ มาแอ่วกันเด้อเพื่อนๆทุกคน เอาละ ของขายหลายขนาดเลย นี่ก็เป็นเสื้อผ้านะโซนนี้นะเจ้าเนาะ โอ้ แฟนใครอ่ะ โอ้ my god มีเมียให้เราเป็นแม่พี่น้อง เยอะแยะเหลือเกินเนาะ ผ้าเสื้อผ้านะเจ้าเพื่อนๆทุกคน อันนี้ก็เป็นส้มสายน้ำผึ้งเนาะ อันนี้อะหยังเนี่ย ขนมปัง สังขยา โอ้ อันนี้ปู เอ้ย ปูนะ กุ้ง กุ้งเผานะเพื่อนๆ น่ากินเนาะ สุดยอด สุดยอดเลย มาเที่ยวกันนะเพื่อนๆเฮ้ย มาเดี๋ยวมาอุดหนุน เอาละแม่ก้าเต็มนะ พุ่นน่ะ ค่ำพุ่นน่ะเดินเพื่อน ดึกๆพุ่นน่ะ เขาถึงจะเลิกการนะเพื่อนมาแล้วเนอะ วันทุกวันศุกร์นะเจ้าเพื่อนเนาะ มีถนนคนเดินเนาะ เชียงคำ อำเภอเชียงคำ จังหวัดพะเยา เดี๋ยวเขาจะเข้าไปพอ จ้างฟ้อนพระหันเปิ้นว่า เฮ้ย เพิ่นก็มาฟ้อนกันอีว่า ฟ้อนหรือยังบ่ฮู้พ่อแม่พี่น้อง บ่ตันให้กะ เออ จบไปแล้วไอ้ไหน อีก่อนเดินเพื่อนเออ